ทักทายสบายดีพี่ๆน้องๆเบิดซุผู้ซุคนกับเช้ามื้อที่สองค่ะ มื้อนี้อากาศคือเป็นสิปลอดๆโปร่งๆขึ้นมาแหน่จักหน่อยค่ะ หลังจากกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้ว ทีมงานเราก็สิฟ้าวออกเดินทางตั่วบาด เดินทางไปไสว่าติ บ่ได้ไปไกลดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศยังไว้ใจบ่ได้ค่ะ ฝนนี่สิตกบาดใดก็ได้ค่ะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา พวกเราก็เลยว่า โอเค คันซั้นออกไปย่างอ้อมเซเบิ่งจักคราวกันน่ะ มันสิเป็นจั่งใด ก็เตรียมอุปกรณ์กันตายไปนำล่ะค่ะพี่น้อง คันหอกคันฮ่มก็อย่าลืมติดไม้ติดมือไปนำค่ะ มื้อนี้ก็ท้องฟ้าเปิดขึ้นมาจักหน่อยค่ะ ก็สิเหลียวเห็นวิวทิวเขาทางหลังน่ะค่ะพี่น้อง ชัดขึ้นเนาะ สวยงามค่ะพี่น้อง เห็นนิดๆหน่อยๆค่ะ ลูกชายก็บ่อยากถ่ายรูปเด้ บ่มักกล้อง บ่มีไผอยากเบิ่งกล้อง บ่มีไผอยากเข้ากล้องกับแม่มาลอนจักคนเลย มีแต่ผู้เว้ายากๆ แม่มาลอนนี่สะออน สะออน สะออนเฮือนซานบ้านซองเพิ่น โรงแรมมันก็เฮ็ดงามงามค่ะ ตอนนี้กำลังยืนพิจารณาว่าสิไปซ้ายหรือไปขวา โรงแรมหลังนี้ก็โรงแรมบักใหญ่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นโรงแรมร้างค่ะ เพิ่นปล่อยให้มันร้าง สงสัยสิติดพิษโควิดค่ะ ตั้งอยู่ต่อหน้าต่อตากับทะเลสาบเลยค่ะ วิวสวยค่ะพี่น้อง คันท้องฟ้ามันเปิดสิเห็นวิวทิวเขาที่เราจะขึ้นไปเบิ่ง ที่เราอยากจะขึ้นไปเบิ่งอะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็อย่างที่บอก ท้องฟ้ามันบ่เปิดแฮง เปิดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวก็ครึ้มมา เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็ไปอยู่ พอส่ำนี้ล่ะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ทีมงานเดินดงเดินป่าเฮาก็ย่างอ้อมทะเลสาบค่ะ ถนนการย่างอ้อมทะเลสาบก็ไปแบบง่ายๆ อยู่ในธรรมชาติ ริมแม่น้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เลียบริมแม่น้ำไป แล้วความพิเศษของการมาย่างคือ เจ้าไปยืนอยู่จุดนี้ เจ้าเหลียวกลับไปด้านหลัง หรือว่าไปอีกทางหนึ่ง มุมหนึ่ง เจ้าก็สิได้วิว ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งค่ะ หว่างหั้นพวกเฮาอยู่ฝั่งทางพู้น ทางโรงแรม เหลียวกลับมาทางพี้ ก็สิเห็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง พอเฮามาอยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งของโรงแรม เหลียวกลับไปติล่ะค่ะพี่น้อง มันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง มันก็งามค่ะ แม่มาลอนกับเด็กน้อยกับพ่อใหญ่จั่งซี้ มักมาเที่ยวจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่แม่นว่าอันนี้เดะ มันเห็นวิวเห็นหยังแล้วมันก็มีพลังงานบวกเข้ามา เฮ็ดให้เรารู้สึกดี ก็เลยมักพากันไปเที่ยวจั่งซี้ค่ะ น้ำในทะเลสาบนี่ก็เป็นน้ำที่หิมะมันละลายแล้วไหลลงมา มาโฮมมาตุ้มกันอยู่นี่ค่ะ มันคล้ายๆว่ามันเป็นแอ่งน้อยๆเนาะ ก็เลยกลายเป็นทะเลสาบขึ้นมาค่ะ เวลาหน้าหนาวแถวนี้ภูเขาก็สิปกคลุมไปด้วยหิมะค่ะ ส่วนตัวแม่มาลอนเองนี่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ได้มีโอกาสได้มาเบิ่งมาเห็นตอนยังบ่ทันได้เฒ่าค่ะ เพราะว่าคันเฒ่าไปกว่านี้การไปการมามันลำบากค่ะพี่น้อง ย่างหน่อยหนึ่งก็เมื่อยละ สิบ่ได้เห็นอิหยังค่ะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีอยู่ที่เฮามาตอนที่เฮายังบ่ทันได้หมดเหื่อหมดแฮงเนาะค่ะ ก็จะเก็บเอาความประทับใจ เอา energy positive energy หมายถึงมาชาร์จแบตมาเติมพลังให้เจ้าของเพื่อจะกลับไปสู้งานหลังจากนี้เนาะ ค่ะ สภาพอากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเย็นค่ะพี่น้อง ก็ต้องใส่เสื้อกันหนาว ก็ใส่ไปเท่าที่มีล่ะค่ะ ก็ถือว่าหนาว แต่ว่าเราย่างไปเรื่อยๆจั่งซี้ มันก็ลดความหนาวได้ไปหลายเติบค่ะ เพราะว่าความตั้งใจคือว่ามันมาช่วงหน้าร้อนเนาะ ภาคฤดูร้อน เราก็นึกว่ามันสิร้อนไปเบิดซุหม้องซุบ่อน มันบ่แม่นติล่ะ ถ้าเกิดว่าฝนตกลงมาจั่งซี้ อากาศก็สิเปลี่ยนไปเป็นเย็นทันทีเลยค่ะ มันสิบ่แม่นว่าฝนตกร้อนร้อนคือบ้านเราเนาะ ก็สิแตกต่างกันไป ก็ได้เรียนรู้หลายๆอันหลายๆแนวค่ะ เวลาออกไปทอกไปเที่ยว พากันไป holiday จั่งซี้ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ สิ่งสำคัญ สิ่งจำเป็นต่างๆ ตั้งแต่รองเท้าในการออกไปย่าง เราก็ต้องมีเอ็กตร้าไว้ต่างหาก เสื้อผ้าหน้าแพรทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะพี่น้อง ตั้งแต่หัวจรดเท้าเราต้องเตรียมพร้อมค่ะ อันนี้คือฝั่งทางโรงแรมที่แม่มาลอนอยู่เนาะ ก็ได้บรรยากาศอีกแบบนี้แบบหนึ่งค่ะ เสียดายหม้องเทิงๆนี่ เมฆมันยังปกคลุมอยู่ภูเขาที่พวกเราจะขึ้นไปเบิ่ง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็ได้เห็นอยู่วับๆแวมๆค่ะ พอได้ดีใจเนาะ พากันย่างอ้อมทะเลสาบนี่ก็บ่แม่นมีแต่มวลตุข้อยเดะค่ะ มีคนมาเที่ยวหลายค่ะ ย่างกันสวนไปสวนมาอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าแม่มาลอนก็บ่ถ่ายเพิ่นลงในวิดีโอจั่งซี้นะ เพราะว่าอยู่ทางพี้ก็อย่างที่แม่มาลอนบอกนั่นล่ะ มันยาก เขาเจ้าก็มาย่างมาหยังอยู่ค่ะ พวกทัวร์ ผู้เฒ่าผู้แก่จั่งซี้ รถทัวร์ก็หลายค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าสิมาแป๊บหนึ่งแล้วก็สิขึ้นไปเบิ่งภูเขา Dolomiten อยู่เทิงๆ แต่ว่าอย่างที่บอก ถ้ามื้อใดอากาศดีคนก็สิขึ้นมาหลาย ถ้าอากาศบ่ดีก็บ่หลายค่ะ ทะเลสาบก็ย่างบ่โดนค่ะ ประมาณ บ่ถึงชั่วโมงหนึ่งก็อ้อมละค่ะ เป็นทะเลสาบน้อยๆเนาะ ก็ย่างกินลมชมวิวเว้านัวหัวม่วนกันไปเว้าหยอกเว้าหยังกันไปล่ะค่ะพี่น้อง สร้างปฏิสัมพันธ์กันไปภายในครอบครัว เว้ากับลูกกับหลานให้เด็กน้อยเขาได้ม่วนได้มาสัมผัสธรรมชาติจั่งซี้ เพราะว่าอยู่ทางบ้านที่แม่มาลอนอยู่ก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันคนละฟีลจั่งซี้นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแม่มาลอนก็ต้องขอขอบคุณยกความดีความงามให้ผู้นำทีมงานเราค่ะ หัวหน้าเผ่าเราเนาะ พ่อใหญ่ค่ะ เพิ่นพามา เพิ่นอยากให้เราได้เห็นได้เปิดหูเปิดตาในสิ่งที่เราบ่เคยเห็นค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณเลาหลายๆค่ะ
Hallo Schatz. Liebst du mich? Ah, nein, nein.
ค่ะ ในระหว่างทางก็จะมีจุดที่น้ำมันไหลลงมาจากภูเขา ไหลลงมาเรื่อยๆ น้ำใสไหลเย็นค่ะพี่น้อง ใสสะอาดกินได้ค่ะ เวลาคนเราไปย่างเขาย่างหยังจั่งซี้ บ่อึดน้ำเด้อค่ะ น้ำมันคล้ายๆกับว่ามันเก็บสะสมอยู่เทิงภูเขา หรือว่าช่วงที่ฝนตกหลายๆ หรือว่าช่วงหิมะละลายจั่งซี้นะค่ะ มันก็สิมีน้ำไหลลงมาทะเลสาบตลอดค่ะ น้ำก็ใสค่ะ สะอาดกินได้ค่ะ
Und schon richtig ausgespült und
ย่างไปย่างมาก็มาฮอดจุดที่แบบว่า อีกฟากสุดอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็มีโรงแรมอีกค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่ง โซนที่แบบว่าแคบยาวออกมา แล้วก็มีสนามเด็กเล่น มีหม้องให้นั่งพักจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็จัดสรรปันส่วนไว้อย่างดีเนาะค่ะเนาะ
Danke.
เดี๋ยวเราก็สิพากันนั่งพักแป๊บหนึ่ง กินน้ำกินในกินกาแฟ
อืม
แล้วก็สังเกตเบิ่งคนเขาเจ้ามา พวกทีมขับรถมอไซค์จั่งซี้ก็แบบมาหลายค่ะ มาเป็นทีมงานค่ะพี่น้อง มาเป็น10คัน20คัน เขาเจ้าไปทัวร์นำกัน ขับมอไซค์ เด็กน้อยก็บ่นั่งดอกค่ะ
Umgekehrt.
หาแนวเล่นแนวหัวไป
Man muss von da.
อัน นาโอ๊ย ขาดซะน้อ สลิง
Von da und hier.
อันนาอยากขี่สลิงแม่ว่าอย่าขี่เถาะลูกมันสิขาดว่าซั้น <laughs>
Arme Seilbahn. โอ้
เบิ่งแหน่ ดากฮาวบ้านฮาวเมืองนี่นะ อันนาก็ดาย อ้วนขึ้นหลาย จักสิว่าจั่งใดเนาะ บอกหลายเขาก็ว่าเราจ่ม วัยรุ่นปวดตับค่ะ แม่ก็พยายามจะค่อยซึมซับเพิ่นไปว่าเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าแม่เองก็บ่จ่อยค่ะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วก็ระมัดระวังในการกินอยู่การกินซุอันซุแนวแล้วหั้นล่ะ แต่ว่าข้อยมันเป็นคนจ่อยยาก บ่กินข้าวก็อ้วนคือเก่าค่ะ จักสิว่าจั่งใด นี่ก็เป็นช่วงเป็นหม้องจุดพักให้เด็กน้อยได้เล่นได้หัว เอาเจาะไอ้แจะค่ะ <laughs> เขาก็ได้เล่นได้หยอกกัน ค่ะสร้าง
Nicht dreckig machen, du hast keine Hose mehr.
ความสัมพันธ์ กันไปเอื้อยน้อง บ่ให้มันให้เขารักเขาแพงกัน อยู่นำกันก็ เขาก็หยอกกัน ตะเมาะตะแมะค่ะ
Arme sei Bein.
ห่าลางเทื่อก็กัดกันอยู่ ห่าลางเทื่อก็ รักกันแพงกันค่ะ อันนานี่สิเว้ารู้เรื่องกว่าน้องแหน่จักหน่อย เพราะว่าเป็นเอื้อยเนาะ อายุห่างกัน5 ปีนี่ล่ะค่ะพี่น้อง มาลอนกับอันนา พ่อเดียวกันแม่เดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะรถทัวร์นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาเที่ยวหลายค่ะ อยู่หม้องที่เราอยู่นี่คือมิซูรินา อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 1,700 กว่าเมตรเนาะ อยู่เทิงภูเขาสูงค่ะ
Hör auf! Ey, nein! Nein, nein, Marlon! Marlon, es reicht! Marlon, okay, okay. Marlon, hör auf!
Ja?
Aua. Marlon, bitte, es reicht! Marlon, bitte hör auf jetzt! Aua! Aua, mein Po. Ja, auf. Marlon, bitte, es reicht!
Nochmal.
Nein!
Doch,
Nein! Marlon, hör auf! Marlon! Bitte hör auf! Nein!
Gegen hat übertrieben, gegen übertreibt immer.
Ey.
Bin ich so.
Du bist nicht so genau. Merkt man. Marlon, okay, okay.
Mach deine Beine nicht nach unten.
Okay, es reicht. Marlon, bitte, es reicht. Hör auf. Marlon, es reicht. Marlon! Es fängt an zu regnen.
Mich schwindelig. Mich schwindelig.
Okay.
Anna! Anna! Was machst du mit mir?
Ja, was du mit mir gemacht hast.
Nein, ich kann nicht rausspringen.
Anna. Nochmal.
Rausspringen, scheiße. Ah! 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 Oh!
Genau. Genau. Nicht. Nicht. Stop. Melon. Stop. Stop. Ata help me. Ata. Melon, stop. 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 Melon, help me. Believe mich nicht.
Nicht so, Anna, andersrum stellen, Zeit.
So wie ich stelle.
Ja.
Du musst auch schon mitmachen.
Nein.
Nein, okay, nein. Was machst du? Geh mal runter. Guck mal, machst du so.
Nächste. Dein Hose ist dreckig.
Meine Hose ist nass.
ค่ะหลังจากปล่อยให้เด็กน้อยได้เล่นได้หัวจักคราวหนึ่งล่ะตอนนี้ก็ย่างกลับมาฮอดโรงแรมคือเก่าค่ะก็เลยปรึกษาหารือกันว่ามื้อนี้สิเอาจั่งใดต่อเพราะว่ามื้ออื่นพวกเราสิเดินทางต่อแล้วถ้าเกิดบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งก้อนหินยักษ์อยู่เทิงโดโลชื่อว่า Dolomiten อยู่เทิงภูเขาเราก็สิบ่มีโอกาสได้เห็นค่ะพ่อใหญ่ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวเราขับรถขึ้นไปเบิ่งเนาะสภาพอากาศสิเป็นจั่งใดก็ช่างมันเพิ่นว่าก็ตัดสินใจไปเสี่ยงดวงค่ะเพื่อสิได้เห็นเดี๋ยวก็ให้พี่ให้น้องติดตามเบิ่งในคลิปต่อไปเด้อค่ะว่าอยู่เทิงๆสิเป็นสภาพแบบใดเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ